สวัสดีค่ะคุณหมอ วันนี้แขกขอถามคุณหมอนะคะ ถ้าค่าความสามารถในการผ่าตัดของคุณหมอสามารถส่งต่อให้ลูกๆและภรรยาได้ คุณหมอคิดว่ามันดีไหมคะ
ก็ดีนะครับผม ถ้าทำได้
แล้วระหว่างลูกและภรรยา คุณหมอรักและห่วงใยใครที่สุดคะ
ก็รักเขาทั้งสองคนแหละครับ
สมมุตินะคะ ถ้าลูกหายไปแล้วติดต่อไม่ได้หนึ่งเดือน คุณหมอจะรู้สึกยังไงคะ
ผมคงเสียใจ ผมคงทำงานไม่ได้แน่ๆเลยครับ
แล้วถ้าเกิดลูกหายไปตลอดชีวิตล่ะคะ คุณหมอจะรู้สึกยังไงคะ
ผมคงเสียใจมากๆเลยครับ
แล้วในมุมกลับกัน คนที่หายไปไม่ใช่ลูกหรือภรรยา แต่เป็นตัวคุณหมอเอง คุณหมอคิดว่าจะเกิดอะไรขึ้นคะ
ก็น่าคิดนะครับ
คุณหมอคะ ความรู้ที่เล่าเรียนมากับประสบการณ์ในการผ่าตัดของคุณหมอ ถ้าสามารถก๊อปปี้ส่งต่อให้ลูกและภรรยาได้ เหมือนที่เราเสียบแฟลชไดรฟ์เข้าไปในเครื่องคอมพิวเตอร์ คุณหมอคิดว่ามันดีไหมคะ
ก็ดีนะครับ ถ้าทำได้
แต่ความเป็นจริงแล้วค่ะ ถ้าความสามารถไม่สามารถส่งต่อกันได้ แต่เราสามารถส่งต่อผ่านรูปแบบของกรมธรรม์แห่งความรักค่ะ
มันจะไม่มีประโยชน์เลยนะครับ ถ้าผมเกิดตายไปก่อนนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับคุณแข
ถ้าอย่างนั้นวันนี้คุณหมออยากส่งมอบความรักให้กับครอบครัวกี่ล้านดีคะ
ก็น่าจะสักประมาณสิบล้านนะ